สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมทักทายคุณผู้ชมเช้าเช้าวันนี้นะครับ อากาศสดใสนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าสวนแล้วก็มาดูพืชผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาปลูกผักนะครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำชาดื่มนะครับ จากเจ้าตัวนี้นะครับข้างหน้าเรานะครับ อันนี้ก็คือต้นมิ้นท์นะที่ผม ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง แตกพุ่มแตกยอดงามมากนะครับ เราจะมาทำชาดื่มกันในตอนเช้าๆนะครับ สำหรับ ชามิ้นท์นะฮะทำง่ายมากนะครับแล้วก็รสชาติหอมนะครับสำหรับใครที่ ตื่นตอนเช้านะครับยังไม่ค่อยสดชื่นนะ เดี๋ยวเราจะ มาทำชาตัวนี้ดื่มกัน มันจะช่วย ในเรื่องของการทำให้ ท้อง นะครับ เราไม่อืดไม่เฟ้อด้วยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะฮะก็สามารถดื่มก่อนนอนได้เลยนะครับสำหรับชาตัวนี้นะประโยชน์มากมายนะครับหลาย อย่างมากนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ชงชาดื่มกันนะแบบง่ายๆเลยนะก็คือผมจะเด็ดเนี่ยสดๆนะจากตรงนี้แล้วก็ชงน้ำร้อนดื่มนะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะ ผมจะชอบเข้มข้นหน่อยนะฮะก็คือจะ ใส่สัก สาม ยอดไปเลยนะครับแบบนี้ นี่ครับ ยอดที่ บวบหน่อยครับ อันนี้นะครับยิ่งเราเด็ดนะฮะก็จะยิ่ง แตกพุ่มนะครับ นี่เขาจะแตกยอดดีมากนะช่วงนี้นะก็ถือว่า สมบูรณ์นะปลูกไว้ไม่เยอะนะครับมีกระถางสองกระถางนะนะเดี๋ยวเราจะ ไปดูวิธีการชงกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็นะทำการล้าง เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมจะใส่ไป สามยอดนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะเตรียม นี่ครับ เราจะเตรียม น้ำร้อนนะครับใส่แก้วมาเลยนะครับจากนั้นก็ เอามิ้นท์สดๆของเรานะฮะลงไปเลยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะง่ายๆนะครับคุณผู้ชมเราก็ นะฮะคนลงไปให้เขา โดนน้ำร้อนให้ทั่วนะครับ นี่นะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับ ประมาณ สามสิบ วินะครับ เราก็จะได้ ชามิ้นท์นะครับ หอมๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์นะครับ ใช้ดื่มนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ ครบ สามสิบ วินะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ วิเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมมาดูนะครับ สีของเขาจะออกแล้วนะครับ น้ำมันหอมระเหยของเขาจะออก อ่ามาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็พร้อมดื่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนะ ชิมให้ดูนะครับ อืม สดชื่นครับคุณผู้ชมนะครับ กลิ่นหอมๆแล้วก็ รสชาติเย็นๆนะฮะจะทำให้เราสดชื่นนะฮะในตอนเช้านะครับ สำหรับใครที่นะฮะตื่นตอนเช้านะครับไม่ค่อยสดชื่นนะครับ ก็ลอง อามาชงชามิ้นท์ดื่มตอนเช้าๆได้นะครับ หรือก่อนจะนอนใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะครับ มีอาการคัดจมูกหรือ แน่นท้องอึดอัดนะไม่ค่อยสบายตัวก็สามารถชงดื่มได้นะครับ นี่ครับอันนี้ง่ายๆครับก็คือชา มิ้นท์นะฮะที่ปลูกกันไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ